Hello, I'm AndrewBiggs and this is the Big Story. สวัสดีครับผม Andrew Biggs ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Story สำหรับวันเสาร์นี้ครับ ฝนตกปรอยๆ ทั้งวันเลยครับ วันนี้หวังว่าทุกคนอยู่บ้านหรืออยู่ที่ปลอดภัยครับ แล้วก็ฝึกภาษาอังกฤษแล้วครับ ขณะฝนตกก็ได้ วันนี้เราจะเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาครับที่รัฐอิลลินอยส์เราจะไปพบผู้หญิงคนหนึ่งชื่อ Dorothy Hoffner เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว เธอทำสิ่งที่ไม่เคยทำในชีวิตมาก่อน ก็คือกระโดดร่ม ใช่แล้วครับขึ้นเครื่องบินขึ้นไปข้างบน แล้วก็กระโดดนะครับที่ในอย่างที่เราบอกว่า tandem parachute ก็คือแบบกระโดดกับอีกคนหนึ่งที่มาช่วยเราครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ Dorothy Hoffner เคยทำแต่ที่น่าสนใจก็คืออาจจะคิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่นะครับ ว่าบางครั้งก็คนก็ยังไงก็ต้องกระโดดครั้งแรกอยู่แล้ว ผู้หญิงคนนี้ครับท่านผู้ฟังครับ อายุเท่าไหร่ 104 ปีครับ 104 ปีก็ตัดสินใจว่าจะกระโดดร่มครั้งแรกในชีวิตไม่น่าเชื่อเลยครับ รู้สึกปลื้มใจด้วยครับว่าเธอกล้าที่จะทำนะครับในอายุนี้ ความจริงแล้วเป็นมันทำลายสถิติเกี่ยวกับคนอายุมากที่สุดที่กระโดดร่ม เพราะว่าก่อนหน้านี้ครับรู้สึกว่าคนที่กระโดดก็อายุ 103 ปีครับ แต่ว่า Dorothy Hoffner 104 เดือนธันวานี้จะครบ 105 เรารู้ไหมเขากำลังวางแผนว่าจะทำยังไงครับ เขาคิดว่าจะขึ้นไปใน hot air balloon ครับ ไม่น่าเชื่อ เชื่อนะ ว่าอายุมากขนาดนี้ครับ ยังคิดว่าจะไปผจญภัยครับหลายอย่างครับ อย่างเช่นจะไปในบอลลูนนะครับ อากาศร้อนนะครับที่เราที่ชอบทำนะครับที่เป็นเรื่องสนุกสนาน อันนี้คือข่าวที่เราจะพูดถึงในเบรกที่ 2 ของเรานะครับ ผมจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าก่อนที่จะอ่านเป็นภาษาอังกฤษเรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจครับคำแรกก็คือ parachute P A R A C H U T E ออกเสียงว่า parachute ครับ parachute ในภาษาอังกฤษถ้าเป็นคำนามครับ แปลว่าร่มชูชีพ ก็คือ parachute แต่ถ้าเป็นกริยานะครับ ความหมายก็คือโดดร่ม กระโดดร่มครับ เราจะออกเสียงเป็น parachute ถึงแม้ว่าสะกดด้วย ch ก็ตาม แต่ว่าเราจะออกเสียงเป็น sh อย่างนี้ครับ parachute กรุณาพูดตามผมก็ได้ครับ parachute มีอีกคำหนึ่งที่เราใช้ครับที่สั้นกว่านี้ก็คือ skydive skydive ครับ อาจจะรู้จักคำว่า dive อยู่แล้วใช่ไหมครับ dive dive ก็แปลว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ในความหมายว่าดำน้ำใช่ไหมครับ แต่ว่าเราจะใช้ในอากาศได้ด้วยครับ skydive ครับสองคำที่เราต้องจำเพราะว่าเขาใช้ครับในข่าวนี้ก็คือ parachute แล้วก็ skydive แต่เห็นว่าเขาใช้ skydive มากกว่าครับผู้หญิงคนนี้ครับก็กระโดดจากในการกระโดดนะครับเขาใช้คำว่า jump jump ครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับเขากระโดดประเภท tandem tandem jump คำนี้ก็น่าสนใจครับ tandem tandem เราจะใช้เมื่อเรามีอีกคนหนึ่งมาช่วยเรา อย่างเช่น tandem bicycle ก็คือจักรยานที่มีที่สองคนสามารถปั่นได้ในเวลาเดียวกัน ในข่าวนี้ครับเขาจะพูดถึง tandem skydive หรือ tandem parachute หรือ tandem jump ก็ได้ครับ ที่แปลว่ากระโดด ความหมายก็คือเนื่องจากว่าผู้หญิงอายุคนนี้อายุ104ครับ ก็ไม่มีทางที่เขาจะกระโดดคนเดียว ก็ต้องมีคนมาช่วย ดังนั้นเขาจะเรียกว่า tandem jump ครับอีกคำหนึ่งที่เราอาจจะต้องรู้จักครับก็คือคำว่า certify certify ครับ certify ในภาษาอังกฤษครับก็คือรับรองนั่นเองครับ ถ้าคุณทำอะไรพิเศษแล้วก็อยากจะให้ Guinness World Records มา certify คุณ certify ที่นี่ก็คือมารับรองว่าเป็นความจริงที่คุณทำก็เป็นความจริง อันนี้ก็คือ to certify ในภาษาอังกฤษครับทีนี้เขาอยากจะ certify ว่าเป็นคนอายุมากที่สุดที่เคยกระโดดร่มนะครับที่อิลลินอยดังนั้นในข่าวนี้เขาจะพูดในประโยคแรกเลยครับว่า a woman is hoping to be certified ก็คือหวังว่า Guinness จะมารับรองว่าเธอเป็นคนที่อายุมากที่สุดนะครับที่จะกระโดดร่ม ground ในภาษาอังกฤษก็คือดินนะครับ พื้นดิน ground แน่นอนอยู่แล้วเวลาเรากระโดดร่มนะครับ หวังว่าเราจะได้พบกับ ground อาจจะไม่เร็วนะครับ แต่ก็ไม่ช้าเกินไปด้วยครับ ก็คือ ground touch the ground ก็คือแตะพื้นดิน เวลาเรากระโดดร่มในที่สุดเราต้องแตะพื้นดินนะครับ ก็คือ touch touch the ground ground ครับในคราวนี้เขาพูดถึงอุปกรณ์อันหนึ่ง ซึ่งคนแก่คนอายุมากครับจะชอบใช้ก็คือ walker ความจริงแล้วมันจะเป็น ทับศัพท์ในภาษาไทยนะครับ ก็คือ walker W A L K E R เครื่องที่ช่วยในการเดินทางเวลาเขาเดินนะครับ เขาจะได้จับแล้วก็เดินครับ ก็เป็น walker W A L K E R เห็นในภาษาไทยเขาจะเรียกว่า walker ครับ ก็คือคำเดียวกันนะครับ W A L K E R ผู้หญิงคนนี้ก็ต้องใช้เนื่องจากว่าอายุ 104 ครับ ก่อนที่จะกระโดดร่มนะครับ เขาก็ไปทิ้ง walker ข้างล่าง แล้วก็ขึ้นบันไดเพื่อที่จะขึ้นเครื่อง แล้วที่เขากระโดดร่มนะครับ ก็ใช้เวลา 7 นาทีครับ แล้วเขาเรียกว่าการที่จะลดที่จะลงไปเรื่อยๆครับ ก็คือ descent D E S C E N T ครับ ก็คือการที่จะลดลงครับ ก็คือ the slow descent เราพักกันสักครู่นะครับ กลับมาผมจะอ่านข่าวนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่กระโดดร่มครับ ตอนอายุ 104 ครับ เหลือเชื่อครับ สักครู่ครับ
Andrew B Andrew B Andrew B B Andrew B Andrew B Andrew ABC.
A 104-year-old woman is hoping to be certified as the oldest person to ever skydive after making a tandem jump in Illinois. "Age is just a number," Dorothy Hoffner told a cheering crowd moments after touching the ground Sunday. Hoffner first skydived when she was 100. On Sunday, she left her walker behind and was helped up the steps to join the others waiting inside to skydive. The dive lasted 7 minutes, including her parachute's slow descent to the ground. "It was wonderful up there," she said. "The whole thing was delightful, couldn't have been better." Hoffner, who's set to turn 105 in December, said she might take a ride in a hot air balloon next. จบข่าวครับเกี่ยวกับผู้หญิงเหลือเชื่อนะครับ อายุ 104 ปีครับ แล้วกระโดดร่มทำลายสถิติโลกครับ คนอายุมากที่สุดที่เคยกระโดดร่ม เรามาดูทีละประโยคครับ A 104-year-old woman is hoping to be certified as the oldest person to ever skydive. ผู้หญิงอายุ 104 ครับ หวังว่าจะได้รับการรับรองว่าเป็นบุคคลอายุมากที่สุดที่เคยกระโดดร่ม อันนี้คือความหมายแบบแปลตรงๆเลยครับ A 104-year-old woman is hoping to be certified as the oldest person to ever skydive after making a tandem jump in Illinois. หลังจากที่เธอได้ทำอะไรครับ กระโดดคู่กับอีกคนหนึ่งในอิลลินอยต่อเลยครับ Age is just a number. อายุเป็นเพียงตัวเลข เห็นไหมในภาษาอังกฤษก็มีเหมือนในภาษาไทยนะครับ อายุเป็นเพียงตัวเลข ภาษาอังกฤษจะพูดว่า Age is just a number. Dorothy Hoffner told a cheering crowd. Dorothy Hoffner บอกฝูงชนที่กำลังเชียร์อยู่ คือเขาลงมาแล้วก็ต้องมีคนมาปรบมือ แล้วก็ไปแสดงความยินดี อันนี้เราเรียกว่า a cheering crowd C R O W D crowd ก็คือฝูงชน cheering ก็คือการเชียร์อยู่ Moments after touching the ground Sunday ไม่กี่นาที หลังจากที่แตะพื้นดินเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว Moments ก็คือแบบไม่กี่วินาทีอย่างนั้น Hoffner first skydived when she was 100 Hoffner ได้กระโดดร่มครั้งแรกเมื่อเธออายุ 100 ปี On Sunday เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว she left her walker behind เธอทิ้ง walker ของเธอไป and was helped up the steps to join the others waiting inside to skydive และมีคนมาช่วยขึ้นก้าวขึ้นไปบันไดเพื่อที่จะร่วมงานกับผู้อื่นที่รออยู่ข้างในในเครื่องบินเพื่อที่จะกระโดดร่ม The dive lasted 7 minutes. การกระโดดนี้ใช้เวลา 7 นาที สังเกตไหมครับว่าเราใช้กริยา to last L A S T ครับ ไม่ได้แปลว่าสุดท้าย last ก็คือใช้เวลาครับ The dive lasted 7 minutes, including her parachute's slow descent to the ground. รวมถึงการลดลงแบบช้าๆ ลงไปที่พื้นดิน คำพูดของเธอ "It was wonderful up there," she said. โห มันดีมากเลยข้างบนนั้น The whole thing was delightful. ทั้งหมดก็เป็นสิ่งที่ดีมากที่ดีเลิศครับ Wonderful and delightful สองคำนี้ความหมายคล้ายๆกันก็คือใช้อธิบายอะไรที่แบบสุดยอดเลย Wonderful W O N D E R F U L Delightful D E L I G H T F U L Wonderful, delightful สุดยอดเหลือเชื่อ เขายังพูดต่อว่า couldn't have been better ความหมายก็คือดีกว่านี้ไม่ได้ท่านผู้ฟังเคยได้ยินฝรั่งพูดไหมครับ เวลาเขาถามว่า "How are you?" เวลาคุณถามว่า "How are you?" คุณเป็นยังไงบ้าง เขาอาจจะตอบว่า couldn't be better ความหมายก็คือดีกว่านี้ไม่ได้เลย ประโยคสุดท้ายครับ Hoffner, who is set to turn 105 in December Hoffner ซึ่งกำลังจะครบ 105 ปีในเดือนธันวาที่จะถึงนี้ said เขาบอกว่า she might take a ride in a hot air balloon next. เธออาจจะไปที่บอลลูนความร้อนต่อไปนะครับ มันหมายถึงเที่ยวต่อไปก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเลย นี่แหละ ข่าวที่น่าสนใจมาก แล้วก็แบบปลื้มปิติแหละครับ ผู้หญิงสามารถที่จะกระโดดร่มนะครับ ในอายุนี้ก็ถือว่าสุดยอดครับผมชอบคำพูดที่บอกว่า "Age is just a number" ก็คืออายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้นเอง ผมมีเวลาที่จะอ่านอีกครั้งหนึ่งครับ Are you ready?
Let's go. A 104-year-old woman is hoping to be certified as the oldest person to ever skydive after making a tandem jump in Illinois. Age is just a number, Dorothy Hoffner told a cheering crowd moments after touching the ground Sunday. Hoffner first skydived when she was 100. On Sunday, she left her walker behind and was helped up the steps to join the others waiting inside to skydive. The dive lasted 7 minutes, including her parachute's slow descent to the ground. "It was wonderful up there," she said. "The whole thing was delightful. It couldn't have been better." Hoffner, who is set to turn 105 in December, said she might take a ride in a hot air balloon next. จบข่าวเกี่ยวกับผู้หญิงกระโดดร่มครั้งแรกตอนอายุ100ปีนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วตอนอายุ104ก็กระโดดอีกครั้งหนึ่งเดือนธันวาจะครบ105แล้วก็เธอคิดว่าต่อไปนี้ก็น่าจะเป็น hot air balloon นะครับ ว้าว ข้อมูลทั้งวันนี้อยู่ที่เว็บไซต์ของผมครับ andrewbiggs.com andrewbiggs.com นะคลิกที่โน่นนะครับ แล้วก็คุณไปหา Big Story ได้เลย หลังจากที่เราออกอากาศครับ ก็สามารถที่จะอ่านย้อนหลังได้เลยครับ แล้วก็ถ้ามีเวลาก็ไปดูที่ ABA on Demand ก็คือเรียนทางวิดีโอนะครับ เรียนภาษาอังกฤษทางวิดีโอกับผม AndrewBiggs หมดเวลาพอดีนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ I'm AndrewBiggs. Have a wonderful Saturday. See you tomorrow on The Big Story. Goodbye.